สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนนั่นก็คือครึ่งเดือนแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรามาวางแผนนะคะ มา guideline กันว่า เอ่อ การดำเนินชีวิตในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ควรจะเป็นไปในรูปแบบใดนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการงานก่อนเลยนะ ในเรื่องของการงานจังหวะครึ่งเดือนแรกตรงนี้นะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจาการพิมพ์การอ่านการเขียนเอกสารสัญญงสัญญาการออกหน้ากล้อง การเดินทาง การติดต่อเจรจาต่อรองนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดมุมที่ดีอย่างมากนะคะ มีความโดดเด่นมาก พูดง่ายๆก็คืองานใดที่ต้องใช้ปากในการในการทำงาน ต้องใช้ปากในการสื่อสารออกไป หรือแม้แต่กระทั่งการส่งข้อความออกไปอ่ะจะมีมุมที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรงานสอนนะ งานออนไลน์ก็ได้นะคะ ลองดูงานค้าขายก็ได้นะ ที่ต้องใช้ปากต้องอาศัยการพูดการเจรจาเนี่ยค่ะโอ้โห เจ๋งมากๆเลยนะคะ ดวงเฮงมากเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ปากนะ ชาวลัคนาราศีตุลถ้าคุณวางแผนอะไรในช่วงนี้แล้วอยากจะริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ สามารถที่จะทำได้เลย ลุยเต็มที่ได้เลยนะคะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การใช้ไหวพริบ การหาทางหนีทีไล่ของคุณดีมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ คือสมองค่อนข้างปลอดโปร่ง ไหวพริบค่อนข้างดี อารมณ์ค่อนข้างพุ่งเลย มีเป้าหมายนะคะ แล้วก็กำลังจิตกำลังใจเนี่ยมีพลังค่อนข้างสูงนะ ดาวหลายดวงโคจรอยู่ในเรือนลาภะเกื้อกูลให้ประโยชน์แก่ชาวลัคนาราศีตุลอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของกิจการงานที่ทำอยู่นั่นเองนะ ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าเป็นเจ้าของ ธุรกิจประมาณนี้นะคะ ลุยได้เต็มที่ทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมหรือว่าหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเสริมการขายนะคะ ส่งเสริมการขายผ่านทางออนไลน์ร่วมด้วยเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะพัฒนาดีมากขึ้น ทำยอดให้คุณได้ดีมากขึ้น ส่วนท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณจะมีคนพูดถึงนะ ยิ่งใครเนี่ยมีอายุงานเยอะๆแล้วเนี่ยก็จะยิ่ง มีรุ่นน้องๆนะคะ คอยพูดพูดถึงคอยชื่นชมนับหน้าถือตาประมาณนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ คุณจะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น เป็นที่รู้จักของแฟนๆมากขึ้น มีชื่อเสียงในวงการในสายงานของคุณ โดยภาพรวมแล้วสมัยมองว่าการงานของชาวลัคนาราศีตุลในจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้เนี่ยมีเกณฑ์ดีมีมุมที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี แต่คุณต้องอาศัยเซนส์ของคุณด้วยนะ ต้องอาศัยลางสังหรณ์ของคุณด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเดือดร้อนเรื่องไหนจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ไม่ใช่นะคะ เราก็ต้องพิจารณาดูด้วยว่าเออคนนี้เนี่ยพอจะช่วยเราได้ไหม คนนี้เนี่ยเออพอจะถูกสเปคกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนแบบมองแล้วแบบอาจจะดูเหมือนเขาจะช่วยแต่จริงๆเขาไม่ช่วยนะ อันนี้ต้องใช้เซนส์นะ แล้วก็ยังไงก็ตามคุณต้องมีเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องก่อน ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ทำอะไรเลย อยู่ดีๆก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเลย มันก็ไม่ใช่นะ คือเราต้องลองด้วยตัวเองก่อน อะไรยังทำต่อไม่ได้ค่อยขอคำแนะนำค่อยขอคำปรึกษานะคะสำหรับการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังมีความกดดันยังมีแรงกดดันค่อนข้างมาก เหมือนกับว่างานยุ่งงานเยอะทำไม่ทันด้วยประการที่หนึ่งประการที่สองคือคนอื่นคาดหวังในตัวคุณด้วย ประการที่สามคือคุณคาดหวังกับตัวเองกดดันตัวเองไปด้วยนะคะ อยากจะทำยอดอยากจะทำเป้ามันเลยเกิดความเครียดเข้ามานั่นเองค่ะ แต่สำหรับการงานสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเลย อาจจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารที่ติฉินนินทา ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือกลุ่มคนอื่น กลุ่มคนนอกสายงานที่เขามองเข้ามาแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าคุณอาจจะทำมากเกินไป เกินหน้าเกินตาอะไรเงี้ย อันนี้ต้องระมัดระวัง ใครที่ทำธุรกิจอาจจะมีคนพูดถึงผลิตภัณฑ์ของคุณในทางที่ไม่ดีนะคะ อาจจะไม่ได้ส่งผลมาถึงตัวคุณโดยตรง แต่มันเป็นร้านของคุณพูดถึงบริษัทของคุณอย่างเงี้ยนะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือการบริการนะคะ ก็ระมัดระวังในแง่ตรงนี้ไว้ด้วยก็จะดีค่ะ ในด้านการเงินการทองกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่อยากจะหาช่องทางทำเงินเพิ่ม อยากจะต่อยอด อยากจะพัฒนา อยากจะลงทุนเพิ่มเริ่มได้เลยนะคะ จังหวะนี้เหมาะมากกับการหารายได้เสริม แต่ต้องอาศัยความพยายามอย่างมาก พยายามยังไง บางคนอยากจะเทรดหุ้นเทรดกองทุน แต่คุณไม่ศึกษาเลยอ่ะ อยู่ดีๆคุณ กระโดดลงเข้าไปเลยตามเพื่อนตามกลุ่มสังคมที่เขาว่ากันอย่างเงี้ยอันนี้เจ๊งกับเจ๊งเลยนะคะต้องขอบอกกันตามตรงคุณต้องศึกษาคุณต้องมีความรู้คุณต้องพยายามอย่างมากนะคะแล้วค่อยพอเรารู้ในระดับหนึ่งที่เรามั่นใจแล้วเราค่อยกระโดดลงไปในตลาดหุ้นหรือว่าในกองทุนหรือในสิ่งนั้นๆที่คุณชื่นชอบศึกษาก่อนใครจะอยากเป็นนายตัวเอง ใครจะอยากจับธุรกิจศึกษาก่อนศึกษาให้ดีแล้วคุณจับได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ศึกษาไม่มีความรู้แล้วคุณไปจับนะมีหวังนะคะมีมีเกณฑ์ที่จะขาดทุนได้นะอันนี้ต้องเตือนไม่ใช่แค่ชาวตุลนะสำหรับทุกๆลัคนาราศีเลยแต่สำหรับชาวตุลคือศึกษาให้มากลงทุนดำเนินลงมือทำก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะดาวพระอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณในขณะนี้เวลานี้โคจรอยู่ในเรือนมรณะค่ะแน่นอนว่ารายจ่ายจะเยอะมากนะใช้จ่ายเยอะมากได้เงินมาแล้วก็จ่ายออกไปมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเดินทางมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับเรื่องของการสังสรรค์พบเพื่อนฝูงปาร์ตี้นะคะแต่การที่ดาวการเงินมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้มันก็ยังมีมุมที่ดีนะคือชาวตุลมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันต่างๆมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษมีโชคมีลาภเข้ามามีเกณฑ์ได้เงินจากหลักทรัพย์ทรัพย์สินมรดกใครที่ทำเกี่ยวกับอสังหาปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะยังเอ่อใครมีที่ว่างอยากจะปล่อยเช่ามีเกณฑ์ที่จะปล่อยเช่าได้ใครทำเกี่ยวกับหอพักอพาร์ตเมนต์โรงแรมก็มีเกณฑ์ที่จะทำรายได้ให้คุณในช่วงนี้นะมันมีเกณฑ์ได้เงินจากหลักทรัพย์จากอสังหาริมทรัพย์ประมาณนี้ค่ะ และชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินก้อนเป็นเงินก้อนโตเลยนะบางคนอาจจะใช้จ่ายไปกับการลงทุนหรือใช้จ่ายไปกับการชำระหนี้หรือใช้จ่ายไปกับของเสียของพังก็ได้นะคะรีโนเวทบ้านซ่อมรถครั้งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีตุลใครที่ยังโสดอยู่ ขอบอกตามตรงว่าเงียบหน่อยนะคะอาจจะเงียบหน่อยยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ขอให้คุณโฟกัสที่เรื่องของการงานก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งมาเพ่งที่เรื่องความรักนะคะยังรู้สึกว่าเงียบๆอยู่นะ จีบใครชอบใครก็ยังไม่ค่อยมีการพัฒนาสักเท่าไหร่นะคะส่วนใครที่มีคู่นะระวังระมัดระวังคนรักคู่รักของคุณเจ็บไข้ไม่สบายนะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะน้อยใจนะแต่ไม่นานเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็คืนดีกันนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ